สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ก่อนที่จะเข้าถึงประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับ ก็จะเชิญชวนทุกคนที่ชมรายการนะครับ ช่วยกัน บริจาคเงินสมทบเข้ากองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่เป็นเหยื่อของน้ำท่วมครั้งรุนแรงครั้งนี้นะครับ ส่งเงินเข้ากองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีได้นะครับ บัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาลนะครับ อย่างที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านล่าง ธนาคารกรุงไทยนั้นสาขาทำเนียบรัฐบาลเลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ห้า ศูนย์ นะฮะ ถ้าจดไม่ทันหรือจำไม่ได้เนี่ยเดินเข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยนะฮะ แล้วบอกจะบริจาคเงินเข้าสมทบกองทุนนี้สาขาทำเนียบรัฐบาลเดี๋ยวผมคิดว่าทางเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเขาจัดการให้ อย่างทันทีนะฮะ ก็ยังเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ น่าเป็นห่วงมากนะฮะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าสำหรับแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครเนี่ย จะเจอน้ำท่วมหนักในช่วงวันจันทร์และวันอังคารที่จะถึงนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมการกันอย่าง เต็มที่เห็นภาพในต่างจังหวัดแล้วก็อดที่จะ ไม่ชื่นชม บรรดาที่ผู้ผู้ที่บริจาคเงินในงานที่ผ่านมา ไม่ได้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าได้เห็นสปิริตของบรรดานักธุรกิจชั้นนำ นะครับ การบริจาคเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากเครือข่ายของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ไทยเบฟหรือ ซี พี เนี่ยในกลุ่มนั้นก็บริจาคกันไปบริษัทใหญ่ๆนะสามสิบล้าน สามสิบล้าน ยี่สิบล้านบ้าง แต่ว่าที่น่าชื่นชมที่สุดคือน้ำใจของ คุณตันภาสกรนทีซึ่งเป็นอดีตเจ้าของโออิชิ ตอนนี้บริหารธุรกิจของตนเอง บริจาคในนามบริษัทตันไม่ตันเนี่ย สี่สิบล้านฮะ แล้วนี่เป็นบริษัทของคือคนคนเดียวนะฮะสี่สิบล้านบาทนะครับ มากกว่าบริษัทอื่นๆด้วยซ้ำไป ซึ่งเป็นบริษัทที่ ตั้งมานานแล้วก็อาจจะมีเงิน โดยรวมมากกว่าที่ คุณตันมีเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นคุณตันคนเดียวสี่สิบล้านนี่ถือว่าที่สุดแห่งที่สุดแล้วนะฮะ นานทีปีหน มีน้ำใจมากนะฮะ นี่ต้องขอปรบมือให้ แล้วก็หวังว่ายอดการบริจาคเงินก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้นะฮะ รายน้อยๆที่บริจาคเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าก็จะช่วยสมทบให้กองทุนนั้น มีจำนวนสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะยังไงยังไงต้องใช้เงินในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะต่างจังหวัดตอนนี้ซึ่งยังเป็นเหยื่ออุทกภัยธรรมชาติอยู่ เอาล่ะจากเรื่องน้ำท่วมไปที่เรื่องของความยากจนในสหรัฐอเมริกาคือบังเอิญนี่เป็นตัวเลขที่ได้พูดถึงในรายการ Wake Up Thailand เมื่อเช้า และผมก็อดที่จะคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยถ้ามาเปรียบเทียบกับเมืองไทยดูเนี่ยเส้นความยากจนของสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่ค่อยเลวร้ายเท่าไหร่ถ้าเอาตัวเลขเงินเดือน รายเดือนแล้วก็รายปีมาเทียบกับเงินเดือนของคนไทย คือถ้าคุณไปดูตัวเลขเงินเดือนราย รายเดือนของชาวสหรัฐที่อยู่ใต้เส้นความยากจนเนี่ย เฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทฮะ คือปรากฏว่า poverty line หรือรายได้ขั้นต่ำที่คนอเมริกันต้องมี ถ้าเกิดจะมีรายได้มากพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่อนบ้านผ่อนรถซื้อข้าวปลาอาหารเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยคุณจะต้องมีรายได้ต่อเดือนประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาท หรือประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท นะนี่คือตัวเลขขั้นต่ำนะฮะคราวนี้บังเอิญมีประชาชนชาวอเมริกันที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นแห่งความยากจนเส้นนี้เนี่ย poverty line นี้เนี่ย สูงที่สุด ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดสาม เป็นอัตราส่วนถึง หนึ่งในหก ของชาวอเมริกันทั้งหมด ก็คือ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ คนที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญต่อปีนะฮะคราวนี้ถ้ามีคำถามต่อไปคือรายได้ของชาวอเมริกันเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เฉลี่ยคือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นกว่าบาทต่อปี นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็คือ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ถ้าคุณไปดูจำนวนประชากรที่ไม่มีประกันสุขภาพ สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านคนนะฮะ เพราะฉะนั้นประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศที่เป็นเหมือนเป็นต้นแบบของระบบเศรษฐกิจที่สำเร็จที่สุดในโลกปรากฏว่าไปไปมาๆเนี่ยก็มีประชาชนที่ถูกทอดทิ้งไม่มีประกันสุขภาพ ถึงมากกว่าหนึ่งในหกของจำนวนประชากรทั้งหมด แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะจำนวนคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นแห่งความยากจนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหก จุดสอง ล้าน จาก ปีก่อนหน้านี้ที่อยู่ที่ สี่สิบสามจุดหก ล้านก็เป็นปัญหาสำหรับรัฐบาลของบารักโอบามาเหมือนกันในการที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนนี้เพิ่มการจ้างงานนะครับหนึ่งในเหตุผลที่เหตุผลที่โอบามานั้นออกงบประมาณรอบล่าสุด สี่แสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์เนี่ย ก็คือจะถูกนำไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นให้มีการจ้างงานมากขึ้นและนี่เป็นสิ่งที่ต้องทำถ้าโอบามาต้องการ กลับมาเป็นประธานาธิบดีในรอบที่สอง ระหว่างช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ เริ่มกันที่ Nation Weekend กันก่อนนะครับหน้าปกก็ขึ้นภาพของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็พูดถึงการเยือนกัมพูชาของคุณยิ่งลักษณ์ ในภาษาที่ผมอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเก็ตแต่ว่าข้างล่างเขียนเป็นไทยบอกว่าฮุนเซนจัดเต็มข้างบนน่าจะเป็นภาษาของกัมพูชาเขาภาษาเขมร ฮุนเซนจัดเต็ม ตกลงแล้ว คุณทักษิณบงการฮุนเซน ฮุนเซนบงการไทย หรือคิดไปคิดมา ไทยบงการกัมพูชาโดยทางอ้อม คือความสัมพันธ์ระหว่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นสิ่งที่สื่อมวลชนหลายสำนักนะฮะรวมทั้งเนชั่นแล้วก็รวมทั้งสยามรัฐด้วยซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะไปดูปกของสยามรัฐ ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ช่วยให้คุณทักษิณและสมเด็จฮุนเซนได้ประโยชน์ ถ้ามองในมุมหนึ่งก็อาจจะใช่ แต่ถ้ามองจากอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมฮะว่าประเทศไทยและประเทศกัมพูชาทั้งสองประเทศเนี่ย คือเศรษฐกิจทั้งสองประเทศเนี่ยที่จะที่จะได้อานิสงส์จากการขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยเนี่ย น่าจะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์มากกว่า ตัวผู้นำ ที่มีการเจรจากัน คือถ้ามองในมุมนั้นเนี่ยความสัมพันธ์พิเศษ ระหว่างพันตำรวจโททักษิณกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะถูกหยิบยกมาใช้เพื่อ ช่วยเหลือให้ ทั้งไทยและกัมพูชาทั้งคนไทยและคนกัมพูชานั้น มี มีทรัพยากรธรรมชาติมากกว่าเดิมที่จะมาใช้ในการผลักดันการเติบโตเศรษฐกิจ มติชนนะครับคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าสวยสนามนะฮะแล้วก็บอกว่าตรวจทหารอินโดไปก่อนนะฮะข้างล่างก็แซวอยู่นิดหนึ่งนะครับก็เป็นตอนที่ไปเยือนอินโดนีเซีย เสร็จแล้วมาดูสยามรัฐสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์บอกว่าสมประโยชน์อย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าไทยโพสต์ก็เล่นประเด็นนี้ว่ากินรวบแต่ว่าผมมองว่าในความเป็นจริงเนี่ยนี่เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นดีเพราะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างอดีตนายกและสมเด็จฮุนเซน คราวนี้ถ้ามองในมุมหนึ่ง สนิทเกินไปก็อาจจะเปิดโอกาสให้มีการแสวงหาประโยชน์ร่วมกันได้แต่มองจากอีกมุมหนึ่งทำไมไม่ใช้ความสัมพันธ์นี้เป็น asset เป็น asset ให้สองประเทศให้คนในสองประเทศเนี่ยให้ประชาชนให้เศรษฐกิจทั้งสองประเทศเนี่ยเป็น win-win สำหรับ ฝ่ายของที่ต้องการผลักดันให้มีความร่วมมือกันระหว่างสองประเทศมากขึ้นแก้ปัญหาข้อพิพาทปราสาทพระวิหาร แก้ปัญหาเรื่องการขาดก๊าซธรรมชาติน้ำมันในกัมพูชาแล้วก็ในไทย ในอ่าวไทยข้อพิพาทเรื่องนั้นแล้วก็มีอีกหลายประเด็นนะจริงๆแล้วไทยกัมพูชาร่วมมือกันได้ใช้ความสัมพันธ์นี้เป็น asset สำหรับประเทศทั้งสองประเทศอันนี้น่าจะดีกว่า แล้วก็ไปดูโลกวันนี้วันศุกร์ซึ่งก็พูดถึงการครบรอบห้าปีของคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บข้างใต้ว่า ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ มีภาพพลเอกสนธินะฮะพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินซึ่งโลกวันนี้วันศุกร์ พยายามที่จะบอกว่าเป็นตัวตลกไปแล้วเนี่ยก็ได้เปิดใจกับหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์ด้วยนะฮะเล่มนี้เนี่ยถ้าเปิดไปในหน้าที่สามสิบสี่เมื่อเช้าผมนั่งอ่านอยู่สามสิบสี่หรือเปล่าน่าจะใช่ เปิดใจพลเอกสนธิบุญเลิศช้างใหญ่สัมภาษณ์พลเอกสนธิครบรอบห้าปีรัฐประหาร เห็นคนไทยแตกแยกผมเป็นทุกข์มากที่สุดในชีวิตนะฮะก็แนะนำให้ลองอ่านดูนะครับอย่าลืมนะว่าพลเอกสนธิก็ ไม่ได้อะไรมาก จากการรัฐประหารถึงเวลานี้ก็เป็นเพียงสสหนึ่งคน นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช่เป็น ภาคีในการต่อสู้รอบนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็น่าจะฟังมุมมองของพลเอกสนธิไว้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose
พ่อรักหนูคนเดียวเลยนะ ไงลูกทำอะไรอยู่ครับ
พ่อรักมิวไหมครับ
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอที่พ่อนายเขาเลือกที่นี่ให้เป็นบ้านของนายก็เพราะว่าเขารักนายไง
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออนาคตของลูก นันทนาศรีวลีจาก Land and House
อนุพันธ์ทองคำ Gold Futures การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ให้โอกาสรับผลตอบแทนที่สูงกว่า โดยใช้เงินลงทุนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาทอง
อาราอารัม คลาสสิก คลาสสิก
คลาสสิก Gold Future อนาคตทองเรามองขาดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
ถูกมากพี่ เอา เข้ามาแล้วนะ ตกลงเอา
ใครก็อยากได้ ก็ของมันถูก ลดเพิ่มกับบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพที่โฮมโปรทุกสาขาถึง สิบแปด กันยายนนี้
คอปเผยเจ็ดข้อเสนอสร้างความปรองดองสมานฉันท์และฟื้นฟูประชาธิปไตยถึงนายกรัฐมนตรี เสนอให้ตรวจสอบคดี มอบความเป็นธรรม และส่งเสริมความปรองดองทุกรูปแบบ ส่วนกรมชลประทานแนะชาวบ้านริมตลิ่ง เร่งเสริมคันกั้นน้ำ เป็นทางเดียวที่จะหนีปัญหาน้ำท่วมได้ ติดตามในรายการ Voice Focus คืนนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เราต้องพูดข้อเท็จจริงกันเพื่อจะประชาชนจะได้มีส่วนร่วมนะครับ เครื่องมือที่เรามีอยู่น้อยมาก น้ำต้องมีที่อยู่ ปัจจุบันนี้ที่อยู่ของน้ำเหลือน้อยลง
เขาก็บอกว่าคนกรุงเทพต้องขอบคุณคนต่างจังหวัดนะที่รับน้ำแทนอันนี้เป็นข้อเท็จจริงไหมคะ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องเอาประโยชน์ของของของคนส่วนใหญ่เป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันเกี่ยวกับเมืองไทยนั้นดีขึ้นนะครับผมเชื่อในดัชนีนี้มากสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าส่วนใหญ่ การตรวจสอบว่ามีคอร์รัปชันหรือไม่ในรัฐบาลแต่ละรัฐบาลของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย หน่วยงานระหว่างประเทศที่ทำดัชนีพวกนี้เนี่ย เขาทำจากข่าวที่มีการเสนอเกี่ยวกับประเทศต่างๆเหล่านั้น เป็นเพียง perception เป็นเพียง image หรือภาพลักษณ์ของประเทศ เป็น corruption perception index ไม่ใช่ corruption corruption situation index หรือ ซี เอส ไอ แบบที่ทีมงานของอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยที่มหาวิทยาลัยหอการค้าก็ทำอยู่ อันนั้น ซี เอส ไอ เนี่ยสะท้อนถึง corruption จริงๆว่ามีมากหรือน้อย แต่ว่า ซี พี ซี พี ไอ อันนี้มีความน่าเชื่อถือไม่ค่อยมากในมุมมองของผม อย่างไรก็ดีตัวเลขนั้นดีขึ้นนะฮะประเทศต่างๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศทั่วโลกประจำปีห้าสามเนี่ย องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือ ทาง ที ไอ เนี่ย Transparency International เนี่ยเขาจัดทำแล้วปรากฏว่าของไทยอยู่ขึ้นมาอันดับที่ เจ็ดสิบแปดนะฮะได้คะแนน สามจุดห้า คะแนนปรับขึ้นจากลำดับที่ แปดสิบสี่ เพราะฉะนั้นสูงขึ้นมาหก หกตำแหน่งนะฮะดีกว่าปี ห้าสอง Corruption ในไทยลดลงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามไทยยังอยู่ในลำดับเดียวกันกับประเทศเซอร์เบียเปรูจีนโคลัมเบียกรีซและเลโซโทในแอฟริกา ทั้งนี้ทาง ที ไอ ได้คำนวณดัชนี ซี พี ไอ ของแต่ละประเทศจากคะแนนเต็ม สิบ คะแนนโดยประเทศที่มีค่าดัชนีสูงสุดคือประเทศที่มีคอร์รัปชันน้อยที่สุด นะฮะแล้วก็ประเทศที่มีดัชนีต่ำสุดคือประเทศที่มีการคอร์รัปชันมากที่สุด ประเทศที่มีดัชนีสูงสุดก็คือเดนมาร์กนิวซีแลนด์สิงคโปร์อันนี้ได้ไป เก้าจุดสาม คะแนน ส่วนประเทศที่มีดัชนีต่ำสุดคือคอร์รัปชันมากสุดนะฮะก็คือโซมาเลียได้ไป หนึ่งจุดหนึ่ง คะแนน ก็ถือว่าดีนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ perfect ยังต้องปรับกันได้ให้ดีกว่านี้ ถ้าไปดู corruption มากอย่างพม่าอัฟกานิสถานนะฮะได้ หนึ่งจุดสี่ คะแนน อเมริกากี่คะแนน เจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง แต่ว่าของอเมริกาเนี่ยต่ำกว่าแคนาดานะฮะ แคนาดาได้ แปดจุดเก้า คะแนนนะฮะซึ่งก็โอเคก็ต้องรอดูกันไปฮะในที่สุดแล้ว ไทยต้องปรับ perception ให้ต่างประเทศให้ดีขึ้น แต่บางทีเนี่ย perception ของ corruption มันไม่ใช่ corruption ที่เกิดขึ้นไงฮะ การยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ยึดอำนาจด้วยการอ้างว่ามี corruption ถึงเวลาเนี่ย มีกี่คดีที่พิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมได้ว่า corrupt จริงๆ ไม่มีแม้แต่หนึ่งคดี ไม่มีแม้แต่หนึ่งคดี ปัญหามันเป็นเพียง perception หรือมันเกิดขึ้นจริง ถึงเวลาของช่วง Global Voices
Vamos a dar una
คนอเมริกันร้อยละสามสิบสี่ต้องการพรรคการเมืองที่เป็นพรรคใหม่เป็นทางเลือกที่สามไม่ใช่ Republican ไม่ใช่ Democrat นี่เป็นผลสำรวจล่าสุดนะครับในโพลแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาซึ่งระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่ ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าได้เนี่ยไม่พอใจกับผลงานของรัฐบาลโอบามาและก็ไม่พอใจกับผลงานของบรรดาสสสวของพรรค Republican ในสภาคองเกรส คือ approval rating หรือคะแนนการสนับสนุนการทำงานของสสในสภาของสหรัฐเนี่ยอยู่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ล่าสุดนี่คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือหมายความว่าร้อยละแปดสิบสองของชาวอเมริกันเนี่ย ไม่ต้องการให้สสที่เลือกไปเนี่ยเป็นสสแล้ว เสร็จแล้วร้อยละสามสิบสี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณหนึ่งในสามของประชากรทั้งหมดต้องการ ทางเลือกใหม่พรรคที่สาม ไม่ใช่ Republican ไม่ใช่ Democrat ก็ คิดว่าคนอเมริกันคิดผิดนะฮะเพราะระบบสองพรรคเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าคิดถูก ก็ไม่ได้เห็นเกิดอยู่ดีฮะ พรรคที่สามไม่ได้เกิด ระบบการเมืองสามพรรคส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่มีระบบการเมืองสองพรรค เสร็จแล้วก็มีพรรคเล็กๆเป็นพรรคที่สามที่ไม่ค่อยมีอำนาจสักเท่าไหร่ หรือไม่คุณก็จะได้แบบ ที่เป็นระบบรัฐสภาที่มีพรรคการเมือง ห้าหก พรรคไปเลยแบบที่ประเทศไทยนั้นได้เป็นมาตลอดจนถึง วันที่มีการก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ของไทยก็เหมือนกันนะมันก็คือการเมืองสองพรรคแล้วพรรคที่สามก็มีแต่เป็นพรรคที่สามที่ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ ในที่สุดก็ต้องเป็นแบบอเมริกา พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา Daily Quote ครับ วันนี้จะทำอาหารอะไรดีครับแจ็คกี้
ก็วันนี้แจ็คกี้มี สอง เมนูนะคะ ซึ่งทำง่ายมาก poached egg กับ baked fresh cherry custard นี่เป็น mozzarella ball
อย่างนี้แหละถึงปรบมือให้ Cooking with Jackie
Cooking with Jackie
เราคิดว่ามันน่าจะดีเพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันดีมันไปราคาก็ไม่แพงด้วยแล้วเราไปขายผู้บริโภคแต่ออกมาปั๊บเราขายไม่ออก อย่ายอมแพ้ในวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสเสมอต้องหาจุดสำคัญให้ได้ว่าอะไรเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เขาเกิดการยอมรับ
คันหูอะไม่รู้เป็นอะไร คุณอาจคันหู
อ่ะข้าวต้มบัตรเอาไปปั่นเพื่อจะหายคัน
ปั่นแล้วปั่นบ่อยๆ ไม่เห็นเคยหายคันเลยอะค่ะ
รู้แล้วล่ะทำยังไงถึงจะหายคัน วันอาทิตย์นี้มาพบกับเราสองคนได้ในรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาที่นี่ทาง Voice ที วี ครับ
โอ้ยยังคันอยู่เลยอะ
เอาไปมะ
Daily Quote จากอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับคุณกรณ์ จาติกวณิช บอกว่า ต้องบอกคุณกิติรัตน์ว่าการชดเชยเงินคงคลังเป็นสิ่งที่ทุกรัฐบาลต้องทำตามรัฐธรรมนูญ ที่สำคัญคือแต่ละรัฐบาลเหลือเงินไว้ให้รัฐบาลใหม่เท่าไหร่ คุณกรณ์บอกว่าเหลือเงินคงคลังไว้ให้รัฐมนตรีคลังคุณธีรชัยถึง สามแสนหนึ่งพันสี่สิบสี่ ล้าน ส่วนตอนที่คุณกรณ์เข้ามาเป็นรัฐมนตรีคลังตอนนั้นเนี่ย รัฐบาลเดิมเหลือเงินไว้ให้กับปชป.เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน เพราะฉะนั้นตกลงแล้วคุณกรณ์เขาพยายามที่จะบอกว่าเงินคงคลังที่เหลือไว้กับรัฐบาลนี้สูง อย่าถลุงกันไปมาก คือตัวเลขนี่เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะฮะคือบังเอิญปัญหาในทุกยุคทุกสมัยคือ จำนวนเงินคงคลังจะถูกนำมาใช้เป็นประเด็นทางการเมือง บางครั้งในบางรัฐบาลถลุงเงินมากเหลือเงินคงคลังน้อย บางครั้งใช้เงินอย่างระมัดระวังก็เหลือเงินคงคลังไว้ให้เยอะ นี่เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีคลังคนปัจจุบันต้องระวังนะฮะเพราะว่าอัตราส่วนของเงินคงคลังเนี่ยถ้าคุณไปดูเนี่ยถึงแม้ว่าบางครั้งไม่ได้สะท้อนถึงภาวะทางการคลังในระยะยาวแต่ว่าเฉพาะการเฉพาะในบางเดือนเนี่ย เป็นสิ่งที่สื่อสามารถหยิบมาใช้ในการโจมตีรัฐบาลได้ รัฐบาลของคุณทักษิณในช่วงปีสี่เก้าก็โดนประเด็นนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าสื่อสามารถหยิบมาใช้เป็นประเด็นที่โจมตี ทางรัฐบาลได้เต็มๆแล้วก็อยู่ที่ว่าสื่อจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่ในการโจมตีรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นนี่ต้องระวังให้ดีๆไปดู five factor กันนะฮะลิเบียบอกว่าผลิตน้ำมันได้ หนึ่งจุดหก ล้านบาร์เรลต่อวันก่อนสงครามคราวนี้ถ้าคุณไปดูช่วงนี้รัฐบาลใหม่เนี่ยเชื่อว่าน่าจะผลิตได้ไม่ถึง สามแสน บาร์เรลต่อวันอย่างมาก หนึ่งจุดหก ล้านบาร์เรลคือเต็มๆในยุคกาดาฟีแต่ตอนนี้น่าจะได้แค่ สามแสน บาร์เรลต่อวัน ในอนาคตภายใต้รัฐบาลใหม่เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วเขาหวังว่าจะผลิตได้มาก เท่าเดิมอย่างน้อย ธนาคารกลางรัสเซียนั้นยืนยันว่าระบบธนาคารรับมือวิกฤตยูโรโซนได้ ฝรั่งเศสกับเยอรมันกับสหรัฐเนี่ย มี exposure หรือมีความเสี่ยงที่ไป ที่อาจจะ ต้องขึ้นอยู่กับ กรีซว่าจะ default หรือไม่ default แต่ว่ารัสเซียไม่มีปัญหานี้นะฮะ ธนาคารกลางสวิสนั้นไม่ปล่อยให้เงินแข็งค่าเกินไปมากกว่านี้แล้วตอนนี้เริ่มแทรกแซงสวิสญี่ปุ่นอังกฤษ ยุโรปแล้วก็อเมริกาเขาร่วมมือกันในการอัดฉีดเงินดอลลาร์เข้ามาในระบบสถาบันการเงินของยุโรปเพื่อไม่ให้มีวิกฤตอีกรอบหนึ่งในครั้งนี้วิกฤตสภาพคล่องนะฮะ แล้วก็ไปดูเงินเฟ้อของบราซิลเดือนล่าสุด เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้ออินเดียล่าสุด เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อในอังกฤษล่าสุด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อไทยล่าสุดก็เหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ นิดๆนะฮะก็ยังพอไปได้ยังไม่สูงจนเกินไป Daily Pick วันนี้จะพูดถึงนโยบายประชานิยม ในรูปแบบประชานิยมในกระทรวง ได้ข่าวมาว่ามีแนวคิดว่าข้าราชการที่ขยันทำงาน อาจจะได้ iPad เหมือนกันแบบเด็กๆที่ได้ ในโรงเรียนทั่วประเทศ นี่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแบบประชานิยมในกระทรวงด้วยนะฮะ อาจจะมีการแจก iPad หรือเปล่า ผมก็น่าลองคิดดูแต่ถ้าแจกก็ดีฮะ ทุกคนก็คงอยากได้แล้วก็ทำงานสะดวกมากขึ้นแต่ว่า ต้องดูเหมือนกันว่าถึงเวลาจะให้ใครบ้างแล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่ นะ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ อย่าลืมติดตาม Intelligence นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ เข้าใจว่าวันจันทร์เนี่ย รายการ Wake Up Thailand ตอนเช้าจะมีแขกรับเชิญนะฮะ อาจารย์พิษกับคุณชูวัฒน์จะลา เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ใครจะเป็นแขกรับเชิญ ใครจะมานั่งร่วมดำเนินรายการทาง Wake Up Thailand เช้าวันจันทร์ก็ลองเปิดมาดู Voice ที วี กัน คืนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ